ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สาม ค่ำ เดือน เก้า ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณจะได้รับความช่วยเหลือในงานที่ทำอยู่ ได้พบกับคนที่เป็นเหมือนไอดอล สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน หากพบปัญหาในงานวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ ขอให้ซื่อสัตย์ กตัญญู จะเป็นคุณธรรมหลักที่ทำให้คุณก้าวหน้าและโดดเด่นในงานที่ทำ การเงิน วันนี้คุณจะสนุกสนานกับการเที่ยวเล่น ใช้เงินอย่างสนุกมือ มีเกณฑ์การใช้เงินในการเดินทางท่องเที่ยว แต่บางคนก็ต้องเสียเงินไปกับการเดินทางในเรื่องงาน อย่างไรก็ดี การทำงานใดๆในวันนี้ จะสามารถทำเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว หากพบปัญหาในเรื่องครอบครัวหรือชีวิตคู่ วันนี้จะสามารถคลี่คลายลงได้ อุปสรรคปัญหาในครอบครัวกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ และพบทางออก คนที่เคยห่างไกลกัน จะได้กลับมาพบพาน หรือได้พบกับคนที่ฝันถึงมาตลอด สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมพระเดช การควบคุม ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน จะเกิดความยุ่งยากในงานที่มีหุ้นส่วนหรือมีเพื่อนร่วมงาน จะทะเลาะและมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันไปเสียทุกเรื่อง วันนี้ควรงดการลงทุนร่วมหุ้นทางธุรกิจ และให้ระวังเกิดเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ที่จะสร้างความเจ็บปวดใจให้กับคุณได้มาก การเงิน ความขยันอดทนที่ผ่านมา ทำให้วันนี้เงินทองไหลมาเทมา จากเหตุที่คุณทำมาดีแล้ว คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น มีความคล่องตัวทางการเงิน และสามารถต่อยอดเงินที่มีอยู่ให้เพิ่มพูนขึ้น มีโชคดีในด้านการเงิน แต่ไม่มีเกณฑ์ได้รับเงินจากการเสี่ยง หรืองานที่ไม่สุจริต ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่คุณจะตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ และเขาก็ดูจะสนใจคุณเช่นกัน ให้ลองหาวิธีสานสัมพันธ์ได้เลย ส่วนคู่รัก คุณจะได้รับของขวัญจากคนรัก เป็นของมีค่า ของสวยงาม อาจจะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้ สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมความสงบสุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเด็ดเดี่ยว ความขยันขันแข็ง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน มีเกณฑ์ได้พบผู้ช่วยเหลือที่สามารถทำให้คุณผ่านงานยากๆไปได้อย่างราบรื่น มีโชคจากคู่ค้าหรือเพื่อนร่วมงาน งานนายหน้า การติดต่อเจรจา การตกลงทำสัญญาหรือนิติกรรมใดๆ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน เงินไม่ได้หาง่ายนัก จะมีคนคอยขัดแข้งขัดขา ขัดผลประโยชน์ จนคุณพลาดเงินที่ควรจะได้ ทั้งยังอารมณ์ร้อน มักจะทะเลาะเบาะแว้ง หรือเกิดข้อพิพาทที่ทำให้เสียทรัพย์ หากมีคดีความทางแพ่ง ก็มักจะพ่ายแพ้หมดรูป วันนี้ให้นิ่งๆ อย่าเพิ่งใช้เงินก้อนใหญ่ งดเล่นพนันทุกชนิด ความรักและครอบครัว ความรักสร้างความเจ็บช้ำให้กับคุณ ที่เคยระแวงสงสัย หรือหวาดหวั่นใจอยู่ วันนี้อาจพบกับความจริง ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ อย่าคาดหวังอะไรมากในเรื่องความรัก คนโสด มีเกณฑ์ถูกหลอก มากกว่าที่จะพบกับความจริงใจ วันนี้ให้ห่างเรื่องรักไว้จะดีกว่า สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณอ่อนนอกแต่แข็งใน การทำงานดำเนินได้ด้วยดี เพราะความประนีประนอม และภาพลักษณ์ที่ดูพึ่งพาได้ งานที่ต้องใช้ความใส่ใจ เช่น แพทย์ พยาบาล บริหารบุคคล นักจิตวิทยา นักแสดง ศิลปิน จะโดดเด่นก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงิน ค้าขายทำกำไรได้มาก คุณกระตือรือร้นและใส่ใจในการบริการ จึงทำเงินได้มากหากทำงานที่เกี่ยวกับการบริการโรงแรม เนอร์เซอรี่ การดูแลผู้สูงอายุ บางคนจะทำเงินได้จากความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ความรักและครอบครัว ถ้าคุณเป็นหนุ่มโสด วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับหญิงม่ายที่มีเสน่ห์และร่ำรวย ขอให้ลองเปิดใจเข้าหาดู ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะพบกับความสุขความสมหวัง มีเกณฑ์ได้ซื้อหาของชิ้นใหญ่ หรือของมีค่าเข้าบ้านอีกด้วย สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คนที่รับราชการ วันนี้เป็นวันดี ได้ยศได้ขั้น ได้เงินเดือนเพิ่ม และได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบมากกว่าเดิม ซึ่งจะสร้างความนับถือให้กับคุณได้มาก คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะได้ขยายกิจการออกไป บางคนได้เปิดกิจการใหม่ คนที่รับจ้างหรือทำงานประจำ ก็มีเกณฑ์ได้เปิดกิจการเป็นของตนเอง การเงิน วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินแบบที่คุณคาดไม่ถึง จึงไม่ควรประมาท เงินที่มีแนวโน้มว่าจะได้ อาจต้องผิดหวังแบบงงๆ หรือเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้แบบไม่มีเหตุผล งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง จะทำเงินให้กับคุณได้มาก หรือคนที่เพิ่งเปลี่ยนงาน จะได้รับค่าจ้างที่ดีกว่าเดิม ความรักและครอบครัว คนโสดอาจได้พบกับรักใหม่ๆที่สดใส ทำให้หัวใจเป็นสีชมพู มีความสุขดี ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว เด็กในบ้านจะให้โชค หรือเป็นศูนย์กลางความรัก ช่วยให้เกิดความรักความเข้าใจที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างคนในครอบครัว สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ด้วยคุณธรรมในใจของคุณ ทำให้การทำงานของคุณจะได้รับความเคารพ ได้รับการสรรเสริญ ถึงแม้งานจะมีปัญหาเข้ามา แต่คุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยมันสมองและคุณธรรม งานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมจะโดดเด่นมาก การเงิน การเงินค่อยๆดีขึ้น มั่นคงขึ้น คุณวางแผนเป็นอย่างดีในการใช้จ่าย หากใช้เงินลงทุนทำกิจการใหม่ในวันนี้ อย่ารีบร้อน ทำไปเรื่อยๆ การเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ ความรักและครอบครัว คุณจะได้รับความรักใคร่เอ็นดูจากผู้ใหญ่ หรือญาติพี่น้องเป็นอย่างดี ครอบครัวมีความอบอุ่นดี หากยังโสดอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการแนะนำคนที่ดีจากครอบครัว ทั้งยังอาจได้รับของขวัญมีค่า หรือมรดกชิ้นใหญ่อีกด้วย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยม การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ความมีน้ำใจจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณมี connection ที่ดีในเรื่องการงาน งานจะราบรื่นไร้ปัญหา แต่ก็มักจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ วันนี้อาจจะต้องเสียเวลาไปกับการสงเคราะห์ผู้คน แต่ให้แสดงน้ำใจด้วยความเหมาะสม จะเป็นคุณกับงานของคุณในอนาคต การเงิน การเงินไม่เป็นไปดังใจ สิ่งที่วางแผนไว้จะผิดพลาด และคุณยังรู้สึกวิตกกังวลไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง หนี้สินที่มีก็ถูกเร่งรัด ทำให้เครียด บางครั้งต้องยอมขาย จำนำ จำนองสิ่งสำคัญออกไป เพื่อนำเงินมาหมุนก่อน ความรักและครอบครัว ความรักของคนมีครอบครัวแล้ว จะโดดเด่นในด้านชื่อเสียงของคนรักของคุณ ที่จะทำให้คุณภาคภูมิใจ ส่วนคนโสด โดยเฉพาะสาวโสด ให้เตรียมใจรับกับพ่อม่ายฐานะดี ที่จะเข้ามาสนใจคุณ แต่ก็ขอให้ดูกันนานๆ เพราะไม่แน่ว่าจะเกิดรักซ้อนได้ สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมชมชอบ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน ธุรกิจขนาดใหญ่ กงสี และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ จะก้าวหน้ารุ่งเรืองเป็นอย่างดี งานทุกแขนง จะได้รับความร่วมมือ ทั้งจากคนภายในและภายนอกองค์กร หากมีการแข่งขัน คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ การดำเนินงานต่างๆ จะราบรื่นดีมาก การเงิน ความเสี่ยงใดๆในด้านการเงินวันนี้ ให้งดเสียทั้งหมด เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกโกง และเป็นหนี้ศูนย์ ที่เป็นคดีความ ควรประนีประนอม เพราะหากไม่ยอมแพ้ เรื่องราวจะบานปลาย ทำให้เสียเงินมากกว่าการยอมความ ความรักและครอบครัว คู่รักมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือวางแผนงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เช่น การส่งบุตรหลานเรียนต่อ หรือติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญกับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งมีผลเป็นความรักความอบอุ่นที่ดี คนโสด มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทาง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที